ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่กำลังจะผ่านไป เป็นปีที่เปรียบเสมือนกับพวกเราเจอกับฝันร้าย แต่อย่างไรก็ตามพวกเราก็สามารถต่อสู้ฝ่าฟัน ผ่านพ้นวิกฤตมาด้วยกันในหลาย ๆ ครั้ง จนทำให้เรามาถึงวันนี้ วันที่กำลังจะก้าวเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นปีใหม่ที่มีความหวัง ที่หวังว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะกลับคืนมาสู่สภาพเดิม และน่าจะดีขึ้นกว่าเดิม เหตุผลก็เพราะว่าพวกเรามีความแข็งแกร่งมากขึ้น พวกเราเรียนรู้ที่จะปรับตัว พวกเราเรียนรู้ที่จะฝ่าฟันปัญหาอุปสรรค ที่สำคัญไปกว่านั้น พวกเราเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตใช้ความสามารถของพวกเรามาช่วยกันทำงาน ช่วยกันสร้างโลกใบใหม่ขึ้นด้วยกัน เพราะนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่กำลังจะมาถึง ผมขอส่งความปรารถนาดี ส่งกำลังใจให้พวกเราชาวศิริราชทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุข มีความเจริญก้าวหน้าในการทำงานทุกอย่าง ขอให้มีความสุขกาย สุขใจ มีสุขภาพแข็งแรง มีความสุขอยู่กับครอบครัว แล้วก็ประสบความสำเร็จสมหวังทุกประการ สวัสดีปีใหม่ครับ